มาครับ วี อาร์ รถบ้านตีเทิร์นเข่านาโชว์รูมเข่าไม้รถบ้านปี สองพันสิบสาม ไม่เก่าหมื่นโล งวดถูกๆ สี่พัน บาทตลอดสัญญา ชม โอ้โห สีอะไรสีเทา สีเทามาพร้อมกับแม็ก อาร์ อี จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อย เบิ้งดิพวงมาลัยหัวแต่ล่ายังอยู่ครับผม หัวแต่กาวล่าบูชาล่านะครับนะยังอยู่ไม่เก้าหมื่นโล โอ้โห สวยๆแจ่มๆ ออกรถศูนย์บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน พร้อมท่อแซดท่อซิ่งด้วย ปลายท่อไทเทเนียม กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า J โฉมปี สองพันสิบสาม นะครับผม งวดถูกๆ สี่พัน บาท ส่วนลดอีก สองหมื่น บาทครับผม ดูของเครื่องนะ บอกก่อนว่ารถเพิ่งเข้า ยังไม่ทันได้ล้างรีวิวเลย ฝากระโปรงหัวนงหัวน็อตร่องแก้มเดิมหมดนะครับ เครื่องเดิมนะ อ่า แค่ขี่ฝุ่นขี่ง่ายเยอะซื้อๆล้างออกกะเตรียมแล้ว ออกรถศูนย์บาท งวด สี่พัน บาทตลอดสัญญา กดแชร์ไปครับวัยรุ่น พิมพ์คำว่าสวยมาครับเสี่ย พิมพ์คำว่าแจ๋วมาครับเสี่ย พิมพ์คำว่าถูกมาครับเสี่ย เดี๋ยวเสี่ยแจกเสื้อ เอฟ ซี แฟนเพจไปครับผม แชร์ไปครับวัยรุ่น ส่งฟรีทั่วไทย แจ๋ว